แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมามา นี่ ปิดปากว่าล่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบาไปสู้ขู่สุกันจ้ะมาจ้าพี่น้องจ้าวันนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินนี่แหละจ้ามามือนี่สาวปลากับน้องเป็นน้อยหน่อยสิพามากิน อย่าง ก้อยแซ่บๆจ้ะ <laughs> ผู้ใดขอมา จัดให้เลยจ้ะ เมื่อคืนกินจุ มาเมื่อนี้ก็กินก้อยจ้ะ นี่ มาคำแรกแหกมันแซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมามาอืม อืม เพื่อแรก อืม อืม
ไก่ ไก่ วัดบอใจ จัง
อืม
ใจได้จุด
หอมต้นใหญ่หอมเกาหลีสิเพื่อนเอิ้นอืม
ไก่จีบู
ถ่ายคลิปอยู่ อืม ไปไปอยู่กับอาปะ ไปไปเล่นกับอาปะ รักไหม
กินอะไร
แม่แม่
โอ้ยเป็นแซ่บๆ
เอาอีกปะ
ของเขายังขึ้นไปทั้งสี่
เขาหน้าเข็ม
แม่
ไม่ นอนจัง
ร้อนจังค่ะ ร้อนจังค่ะ
อืม
เอาวะ
เลิศ
เด้อ
เด้อ
แล้วเอาอะ
กินด้วยค่ะเลิศ
อ่ะเคยหลังนู่น
ไม่โอ้
อืม <laughs> ย่าไปไหนอาถาม กินกับผักแผ่วในสุด อีหลี ป้า เดี๋ยวไปเข้าร่มกับอาไป มันแดดร้อนไป ลงน้ำมาแบ่งเอาอีกเนี่ย ยังไง
เป็นบ้า เราก่อนนะ เราก่อนเดียวเดียว ว่า เรามูใจเดียว เรามูเดียว เรามูบอกบอก
อืม
น้อย น้อยแม่บน้อย
อืม
แม่แม่
อันนี้มันเปิดไม่ได้น้ำไม่ไหลนะลูก ค่ะ ยกเลยนะ แป๊บนึงพี่น้องนั่นนี่ลูก อืมลืม มักตีนใหม่ มักตีนฝ่า เพกา นี่ นั่งกินแห้งเพชรตื้มกันนี่ โอ้ ปิดปากว่ะล่ะ อืม ขม
ผม เที่ยวภูมิเที่ยว จังเลยไอ เลยอ๋อ
อะไรลูก
เลยอ๋อแม่ตัวอ๋อ
แผนกอ่อนๆไปน้องเอ้ย พาดคำสุดท้าย เอา สุดท้ายใหญ่ๆปมๆ
ยังไง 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 ยังไง
เสียงฟ้าร้องอยู่
ปวดจังเลย
หัวตรงไหน
บาดอ
หมดค่ะ อิ่ม
เอาไหม
แซ่บหลาย
เอาไหม
อืมมา อ่ะบอกพี่ เอฟ ซี ก่อน ปาด ปาดพูดก่อน
ปาด
เมนูมื้อนี้
อัน หนึ่ง
ก็แซ่บ
แบบ
พะยังมุดชีดิน
หนึ่ง
ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินน้ำปุ่นละจ้ะพี่น้องจ้ะเอ้าเอาละจ้ะพี่น้องจ้าแดดก็ส่องตาพอดีพอดีนะจ๊ะพี่น้อง เอาละ มื้อนี้สาวปาก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินนะเด้อจ้า
อืมอืมอืม
กราบสวัสดีจ้า
อืม
สวัสดีจ้าก่อน
ไม่ไม่
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ไม่